หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีนโยบายเรื่องของการท่องเที่ยวในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนะครับ แต่ไม่ใช่ฟื้นฟูแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ หรือให้คนได้อะไรเขาเรียกอะไรนะให้ท่องเที่ยวมาอย่างเดียว
และท่องเที่ยวต่างชาติ
คน ใช่มาเข้าประเทศไทย แต่คนในประเทศไทยนั้นก็ท่องเที่ยวในประเทศไทยเองด้วยไม่มีมาตรการนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เราจะเปิดประเทศรับคนต่างชาติ
ครับ ครับ อืม
เราจะรอจนกระทั่งเราเปิดประเทศคนต่างชาติมาเนี่ย
ฮะอุ๊ย
โรงแรมอาจจะตายไปก่อน
ใช่
นะ
ก็เลยมี
นายกรัฐมนตรีก็เลยมีนโยบาย
ครับ
ในการจะกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ
อื
นะ
มอือฮึ
ทำอย่างไรให้คนไทยอยากไปเที่ยว
ใช่ ไอ้โรงแรมที่อยู่เฉยๆพนักงานในโรงแรมที่ไม่ได้มีอะไรทำให้ได้แบบกลับมาขยับกัน
ก็เลยมีโครงการ ไปเที่ยวด้วยกัน
อาเราเที่ยวด้วยกัน
รัฐบาลนั้นจ่ายให้
ครับ
40% ค่าโรงแรมค่าอาหาร
ใช่ครับ ใช่
ถ้าบินเครื่องบินออกให้ 1,000 บาท
ใช่
เพราะฉะนั้นหลายคนที่ไม่นึกจะไปเที่ยว
ครับ
แต่พอได้ยินอย่างนี้
อือฮึ
มันก็น่าไปเนาะ
ใช่
ค่าโรงแรมก็จ่ายแค่ 60% ค่าเครื่องบินก็ออกให้ 1,000 ค่าอาหารก็ออกให้อีก
อืม ใช่ครับ
40%
ใช่
นะก็น่าไปฮะ
แล้วไปถึงใช้คนละครึ่งอย่างเงี้ย
แล้วก็พอเพิ่มมาอีกหนึ่งมาตรการ
ครับ
คือคนละครึ่ง
อืม
คือคนละครึ่งเนี่ยไม่ใช่ได้เฉพาะการท่องเที่ยว
อาใช่
ได้เรื่องทั่วไปด้วย
โอ้โฮหมดเลย
ตอนแรกที่ประกาศออกมานะไอ้คนที่มันไม่ดูข่าวไม่ฟังอีลาข่าอีลมโอ้ยเอาเงินภาษีมาแจกจ่ายประชาชนไปซื้อของของเจ้าสัว
ใช่ ใช่
ทำให้เจ้าสัวรวย
ใช่
ไม่ได้ดูเลยว่าในนี้เขาไม่ได้ให้ใช้กับ Modern Trade ไม่ได้ใช้กับซูเปอร์มาร์เก็ต
ถูกต้องครับ
ไม่ได้ใช้กับ department store
ใช่
เขาใช้กับร้านค้าเล็กน้อยร้านย่อยต่างๆทั้งหลายรวมกระทั่งวิสาหกิจชุมชน
ทั่วๆไป เพื่อกระตุ้น
โอ้โหพอมีมาตรการนี้ออกมาปั๊บ
ครับ
ไปตลาดสดไปร้านที่อยู่ริมถนนหนทาง
อืม โอ้โฮนี่สแกนเพลินเลย
ติดป้ายคนละครึ่งกันเป็นแถว
ครับ ใช่
บางสิ่งบางอย่างที่ไม่นึกจะกิน
ครับ
ไม่นึกจะซื้อ
อืม
พอเจอคนละครึ่งกูกินก็ได้
อันนี้เป็น <laughs> ซื้อใหญ่เลย
<laughs>
ไอ้ที่แบบโอ้โฮตอนแรกโอ้โฮไม่ไหวหรอกพอคนละครึ่งครึ่งคนละครึ่งได้ไหมครับได้อ้าวเอาเลยสแกนด้วยอย่างงี้
ใช่ มันก็ทำให้แม่ค้าแม่ขาย
ใช่
ก็เข้าสู่โปรแกรม
ใช่
คนซื้อก็เข้าสู่โปรแกรม
ใช่ครับ
การท่องเที่ยว ภายในประเทศก็เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ
ร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรม
อืม ครับ
ก็พอจะมีรายได้
ใช่
แค่นี้ยังไม่พอนะ
โอ้ยังมีอีกเหรอครับ
รัฐบาลแก้ไขปัญหาฟันหลอ
อุดฟัน
ไม่ใช่
<laughs> ทำยังไงฮะ
เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิด หยุดวันพฤหัส
อา
วันศุกร์ต้องทำงานนั่นแหละเขาเรียกวันฟันหลอ
ครับ อา
คนมันก็ลาอยู่ดี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ลาควบเลย
พฤหัสหยุดกุลาพุธศุกร์ก็ได้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม ใช่
รัฐบาลนี้ จะหยุดใช่ไหม
อา
กูยกให้มึงเลย
อ๋อไม่ต้องลา
มีวันหยุดพิเศษประเภทอย่างเงี้ย
ฉันกำหนดให้
เกิดขึ้นเลย
อืม
ตรงไหนมันหรอเนี่ยสมมติถ้าเกิดหยุดวันอังคาร
ครับ
ยกวันจันทร์ให้เลย
เออ
นะ
เออ
หยุดวันพฤหัส
ครับ
ยกวันศุกร์ให้เลย
ครับ
จะได้หยุด4วัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปไหน
ครับ
วันมันเพิ่มขึ้น
อืม
มันก็คุ้ม
อาใช่
ถูกไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ มันไม่คุ้ม
มันก็บางคนอาจจะไม่ได้ไปไหนด้วยอืม
แต่พอมันหยุดพฤหัสแล้วรัฐบาลแถมศุกร์ให้
ไป
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
มันน่าไปไหมล่ะ
เพราะว่าพอช่วงที่มี การกระตุ้นที่เป็นใช้เราเที่ยวด้วยกันอย่างงี้หลายคนก็วางแผนเพราะว่าผมก็วางแผนเหมือนกันซึ่งว่าโอ้มันต้องจองล่วงหน้าก่อน ตามระยะเวลาที่กำหนดเราก็ดูว่าอันไหนอุดฟันหลอเราก็จองเลยอย่างงี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยการกระตุ้นการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวก็เลยมีกลับมามีชีวิตขึ้นมาได้อีกสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ถูกต้อง คือถ้าเกิดคนกรุงเทพเนี่ยนะเราก็ดูข่าวนะ
อืม ครับ
ไม่ต้องเอาที่ไหนไกลนะ
อืม
เอาแค่บางแสนนะ
ใช่
โอ้โห ผู้คนแน่นขนาดไปหมด
แล้วมันก็จะมีบางโรงแรมที่เราอยากไปนอน พอเราใช้เที่ยวด้วยกันปุ๊บเนี่ยราคามันลดลงมา <chuckles> ไปเว้ยอะไรเงี้ยเออไอ้บางทีไอ้ช่วงราคาเต็มเราอาจจะแบบคิดนิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอโครงการนี้แบบโอ้โฮผมรีบจองเลย
มันเหลือ 60 แล้วมันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกหลายที่นะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวพี่อยากจะคุย
ครับ อ๋อ ได้ครับนะครับ
ก็คือเรื่องการประกาศเมืองท่องเที่ยวเมืองรอง
เมืองรอง
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บ
ครับ
วันหยุดช่วยได้
อืม
คนละครึ่งช่วยได้
ครับ
เราเที่ยวด้วยกันช่วยได้
อืม
กระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศประกบกับการรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวคราวหน้าเรามาคุยกันถึงเรื่องการเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยว
เอาล่ะนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับการท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่ามันเป็นเม็ดเงินหลักที่จะทำให้ประเทศนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็หลายคนก็มีอาชีพขึ้นจากการท่องเที่ยวภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลาดไม่ได้นะ คลิปหน้ากลับมานะเมืองรองที่คุณต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเดี๋ยวเรากลับมาอาทิตย์หน้านะพี่เนาะเทปหน้าเทปหน้าเทปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ